ข่าวดีนะคะ สินเชื่อเสริมพลังฐานรากของออมสินนะคะ เปิดลงทะเบียนรอบ 2 แล้วนะคะ ลงทะเบียนได้ง่ายๆ ผ่านแอป MyMo เลยนะคะพี่เกดมีรายละเอียดมาฝากทุกๆคนนะคะ ก่อนไปฟังรายละเอียดก็ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆ ที่ช่องสาระดีกับพี่เกดนะคะ คลิปข่าวที่ทำจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะพี่เกดก็มีข่าวดีมาบอกทุกๆคนนะคะ โดยสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะคะ เปิดให้ลงทะเบียนรอบ 2 แล้วนะคะ แล้วก็รู้ผลได้ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ โดยคุณสมบัติผู้กู้นะคะ สินเชื่อเสริมพลังฐานรากนี้นะคะ ก็คือ 1 นะคะ ต้องเป็นลูกค้าธนาคารออมสินนะคะ 2 นะคะ พ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระ 3 นะคะ เป็นพนักงานประจำ 4 เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ 5 นะคะ มีที่อยู่อาศัยแน่นอนติดต่อได้ 6 ไม่เป็นลูกจ้างของหน่วยงานรัฐนะคะ แล้วก็ 7 นะคะ ต้องทำการกู้ก่อน 30 ธันวาคมนี้นะคะ คุณสมบัติบางอย่างนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทางธนาคารนะคะ สินเชื่อครั้งนี้นะคะ สินเชื่อเสริมพลังฐานรากเนี่ยเราสามารถกู้ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะคะ ใครที่เป็นลูกค้าธนาคารออมสินอยู่ก็จะมีนะคะแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะที่เป็นสีชมพูนะคะ ที่เราใช้โอนเงินนั่นเองนะคะ รายละเอียดของสินเชื่อนะคะ ก็ผ่อนนาน 3 ปีนะคะ ไม่ต้องมีคนค้ำดอกเบี้ยร้อยละ 0.35 บาทต่อเดือนนะคะ นั่นก็คือดอกเบี้ยร้อยละ 35 สตางค์ต่อเดือนนะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมสินเชื่อนะคะ เอกสารก็จะใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็กู้ได้นะคะ แต่ว่าเราจำเป็นต้องมีแอป MyMo นะคะ คนที่เป็นลูกค้านะคะของสินเชื่อดังต่อไปนี้นะคะ นั่นก็คือ 1. สินเชื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะคะ 2. สินเชื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบระยะ 2 3. สินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ 4. สินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบนะคะ 5. สินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระนะคะ 6. สินเชื่อเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีรายได้ประจำนะคะ 7. นะคะ สินเชื่อเสริมพลังฐานรากที่เป็นสร้างงานรายเดี่ยวนะคะ คนที่เป็นลูกค้าสินเชื่อนะคะ ในข้อนะคะทั้ง 7 ข้อที่พูดมานะคะ จะไม่สามารถลงทะเบียนได้นะคะ โดยระบบก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่เราสมัครเข้าไปนะคะ การพิจารณานะคะจะใช้หลักเกณฑ์ของธนาคารออมสินนะคะ เพื่อนๆที่มีความสนใจแล้วก็อยากจะสอบถามข้อมูลนะคะ สามารถติดต่อที่ธนาคารออมสินได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ หรือว่าโทรไปที่ call center นะคะ 1143 นะคะ ใครที่ลงทะเบียนไปรอบแรกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างก็มาอัปเดตมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะคะ มาแชร์มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังบ้างนะคะ ใครที่กู้ได้ก็มาเล่าให้กันฟังหน่อยนะคะ ส่วนรอบ 2 นี้นะคะ ใครสนใจก็สมัครผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ ใครมีแอป MyMo นะคะ ที่เราใช้โอนเงินของธนาคารออมสินเป็นประจำอยู่แล้วนะคะสามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชันนั้นได้เลยนะคะ แล้วสะดวกนะคะ แล้วก็รู้ผลได้ภายใน 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ใครยังสงสัยไม่เข้าใจนะคะ ก็สอบถามที่ธนาคารได้โดยตรงเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ